สวัสดีครับวันนี้ครับช่องคุณหมี Channel นะครับวันนี้มาทำคลิปอีกแล้วครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์แฟนผมนะครับวันนี้เป็นวันเกิดของแล้ววันนี้ก็ดูสภาพก็ต้องไปทำงานด้วยแล้วก็ฝนตกด้วยนะก็ไปเที่ยวไหนไม่ได้ด้วยช่วงเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะก็วันนี้จะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์ดูนะว่าไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก็มีว่าจะซื้อของไปให้เนาะอาจจะเป็นเค้กหรืออะไรก็ว่ากันไปนะก็จะทำคลิปนี้ให้เพราะว่าอยากเซอร์ไพรส์เนาะอยากทำให้รู้สึกดีทำงานกันมาตลอดก็วันนี้ก็เขาก็ไปทำงานครับผมก็มาทำงานต่างคนต่างไปทำงานวันนี้ก็เลยแกล้งเนียนๆเอารถมาบอกว่าฝนตกเพื่อกลับไปไปหาอะไรกินกันแต่ก็น่าจะมีพิรุธบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเซอร์ไพรส์อะไรดีมีผู้สนับสนุนด้วยก็คือแม่เราแม่เอเราส่งตังมาให้ว่าไปซื้ออะไรให้จิ๊บกินดีก็เดี๋ยวปีนี้ก็อาจจะทำงานเลิกเย็นก็เดี๋ยวไปหาดูซื้อเค้กหรืออาจจะพาไปกินอะไรเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปหาร้านทำเค้ก แปลกๆหรือว่าน่ากินเนาะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าฝนก็ตกด้วยดูดิ ฝนตกฝนตกด้วยเนี่ยนี่จอดรถอยู่ เปิดคลิปก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับว่า ผมจะไปเซอร์ไพรส์ยังไงแล้วก็จะได้เรื่องหรือเปล่าไอการวางแผนเซอร์ไพรส์แกล้งอะไรเนี่ย ไม่ค่อยถนัดเลยโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ทำงานก่อนแล้วก็เดี๋ยวพักเที่ยงหรือยังไงเราก็ไปหาสั่งเค้กแล้วก็ไปดูว่าเราจะเซอร์ไพรส์ยังไงได้เจอกันครับผม
กินผัก
ครับตอนนี้เราก็พักเที่ยงครับรอไปหาซื้อของให้คุณครูวันนี้ก็มีคำอวยพรจากครูวิชนแล้วก็พี่เอให้นะครับวันนี้นี่เรามากินส้มตำกันอ่ะเดี๋ยวเพิ่งกินเดี๋ยวเพิ่งกินคำอวยพรก่อนลุง
อวยพรของน้องจิ๊บเนาะ
นี่นี่มากิฟด้วย
เอ่อ ก็คืออยากจะให้ครอบครัวมีความสุข
ครับผม
อายุยืน มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็ขอให้ย้ายมาอยู่สวนผึ้งไวๆนะครับเห็นนะขอให้โชคดีมีความสุขครับ
แค่นี้ โอ้ถ้าของขวัญดู
นี่ครับนี่นี่
<laughs> ไม่ธรรมดาอ่ะพี่ครับผมโอ้โหก็อะไรดี
กินด้วยกัน
ก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันจุ๊บจิ๊บก็อย่าอย่าเอ็ดเบนจี้มากนะ
นี่
ก็ตามใจเบนจี้เขาเยอะๆเขาอยากได้อะไรก็ให้เขาอ่างปลาล้อแม็กล้อรถอะไรนะให้ตามใจ
เออ
ได้ข่าวว่าตาแดงมาทำงานทุกวันเลย
เขา
โอ
เพราะคิดถึงเมีย
้
เฮ้อลมเข้าตา
อ๋อโลหะเข้าตานะก็ตามใจเขา
โอ้
อืม
นะรู้เปล่า
โอเคโอเคครับมันจะได้สาระนะครับแต่ก็ไม่มีสาระครับ โอเคลุย ครับก็ตอนนี้ก็เราก็ทำงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วเกือบห้าโมงแล้ว ก็ โทรมาเมื่อกี้ เจ้าของก็โทรมาแล้วว่าถึงบ้านแล้วนะ เออเราไม่รู้จะไปเซอร์ไพรส์ยังไงแล้วตอนนี้เราก็จะ เดี๋ยวค่อยกลับไปถึงบ้านก่อนแล้วก็พาไปนะ พาไปกินอะไรก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราขับรถกลับราชบุรีก่อน กินอะไรอ่ะไปกินอะไรดีไปโรบินสันเดินเล่นกันไหม
ได้ กินอะไรอ่ะ
ก็ไปเดินเล่นก่อนแล้วโอเค
อะไรอ้วนยากินอะไร
กินอะไรกินอะไรกินอะไรไปกิน เอ็ม เค ลูกน้ำ <laughs> เปิดบ้านแล้วไปกินอะไร <laughs> โอเคขับรถก่อน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราก็อาบน้ำแต่งตัวแป๊บนึงเนาะ อาจจะอาจจะแบบเปิดคลิปใหม่นะว่าเฮ้ย วันนี้พาไปเดินเล่นอะไรเงี้ย มันเนียนๆไปนะโอเคครับ เจอกันครับ
อะไรหา
สวัสดีครับวันนี้ วันเกิดจะไปทำอะไรกันดีครับ
หาอะไรกิน
เราไปรับสมาชิกกันก่อนนะครับวันนี้เรา จะไปกินอะไรกันครับรู้ยังเนี่ย
อ่า อาจจะเป็นชาบู
ชาบู โอเคเดี๋ยวเราไปดู นะว่าเราไปหาอะไรกินกันไป
ไป
เก็บไว้ถังสีเลย
ฮัลโหล ไฮ <laughs> นี่คือสมาชิกของเราที่เรากินกันรอบที่ละสามล้านห้าแล้วสำหรับวันนี้
ขาด ขาดไปหนึ่งขาดไปหนึ่งค่ะ
อ้าวค่ะไปหนึ่งไม่ไหวแล้วแม่ฟาง
คุณแม่คุณแม่แย่ค่ะ
<laughs>
เมื่อกันมันบอกว่าสู้ตายตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
แม่ฟางแม่ฟางถอยทับไปแล้ว
น่า
ไป
น่า
ที่ไหนไม่รู้แม่ ไป
วันนี้ก็มาที่ชาบูชาบูอะไรเนี่ยร้านเนี้ย
ชาบูซูโม่
ซูโม่
บุฟเฟ่หนึ่งเก้าเก้านะคะชาบูซูโม่
ไอ้สองคนนี้กิน ใส่เนื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs>
อันนี้สายหมู
ใส่หมู
สายหมูก็สู้ตายเหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ชาบูซูโม่นะคะ ที่ราชบุรีเนาะเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะมีอะไรให้เรากินบ้างน่ากินขนาดไหน ดูสมาชิกกำลังแบบซีเรียสมากสำหรับการเลือกเมนูในชุดถัดไป ทั้งๆที่ชุดแรกนั้นยังไม่มานะจ๊ะ
ต้องต่อเนื่องเท่านั้นค่ะ ผักบุ้งเหรอเนี่ย
ชาบูซูโม่ Happy birthday นี่เราต้องขอพรก่อนอันนี้เราไม่ขออะไรเราขอให้คุณหมีสอบติดแล้วก็ได้บรรจุเลยเป็นครูเลย
โอ้โห
เอาแค่นี้พอ
ขออันยักษ์
อันนี้จะเป็นประสบการณ์การแพนด้าของเธอ
ไม่ใช่ปากเขาสั่ง
อะไรนะ
เตยเอง
ไม่
อ๋อเป็น
เตยมุกเตยมุก
อ๋อเตยมุกเตยมุกนะคะ เป็นผู้สั่งเค้ก lovely นี้ น่ารักมากแม่ขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะคะ คุณหมีอวยพรอะไรให้เราไหมไม่ต้องเราเอาเราให้เราอวยพรอย่างเดียวก็พอ เดี๋ยวขออวยพรให้ทั้งสามคนเนี่ยได้สอบอ่าติดบรรจุแล้วก็ได้เรียกเป็นข้าราชการเลยในปีพศสองห้าหกสี่นี้ ปังปังปุริเยแม่
มาก
ฟังหัวด้วยฟังหัวด้วย
อ่า เพียง
เดี๋ยวนะ ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จหน้าที่การงาน
เพียง
ทำงานแบบสบายใจ
เออ
เพียง เออ ขอให้เราทำงานสบายใจ ขอบคุณคุณนายเอด้วยนะคะ ที่เป็นผู้สนับสนุนเค้กวันนี้ อ่า
เมื่อกี้ทำไปแล้วรอบ คนเราก็มีพูดผิด
อุ้ยแม่ เอาไปทัศยา
แรงร่ำรวยร่ำรวยรวยรวยเฮงเฮงยิ่งยิ่งขึ้นไป หมูย่างในตำนานวันละหมื่นบาทอุ้ย
โทรศัพท์หิว
แม่ อันนี้ของสร้อยค่ะ นี
ก้อยฟังไม่เอานะ
่
ปึ๊บ
พี่หมวยไปก่อนเลย เฮ้ยพี่เอาไม่เยอะนะ กระโดดตบเอา
อ่ะอ่ะอุ้ยอุ้ยอ่ะ
มันแบบ ดึบๆเลยอ่ะ
พี่เตยกินหอยแล้วเฮ้ยแม่หมวยออกมา
อุ้ย พี่หมวยมะ
ที่สาม
อุ้ย
อุ้ยแม่
พี่หมวย
หวยไส้แตก
พี่หมวยกินพี่หมวยไม่ติ๊บโคตร
บอกนะพี่จะไม่ยอมอ่ะ
กินแทนพี่ฟาง กินแทนพี่ฟาง
เออ กิน
ขอบคุณเตยขอบคุณพี่ทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยทำให้สำเร็จถ้าคนเดียวน่าจะไม่สำเร็จ
เราว่าแล้วทำไม วันนี้เอสมาชิกผู้ร่วมสมทบแม่แม่สร้อยแล้วก็แม่หมวยนั่นเอง อ่า คนนี้นะคะ โสดและรวยมากนะ อย่าลืม อ่า ร้านอะไรอ่ะ
ร้านซูโม่เนาะ
ใช่ร้านชาบูซูโม่
ซูโม่ราชบุรีครับดีมากเลยครับนี่ มีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยทำเซอร์ไพรส์เราซื้อเค้กมา
ขอบคุณมากค่ะ
ครับราคาอร่อยอร่อยด้วยนะ
ใช่ อร่อยมาก
โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
ๆ บ๊ายบาย
นี่